ช่อง Tam Jai To Day บทที่ 1893 สุดขอบฟ้า ทำลายโลกธรรมทั้งหมดแล้ว โลกธรรมสูญสิ้นโดยสิ้นเชิง หลินหยุนพาหลีซิงและเทหนิวไปจากเขตดาวผืนนี้ สุดล่าทะเล ทะลุมิติอีกครั้งกลับไปยังโลกชางฉอง หลินหยุนถามเทหนิวว่าสัมผัสได้ถึงการมีอยู่ของยอดฝีมือผู้อื่นๆเหรอ เทหนิวพยักหน้าและพูดว่าใช่มีทั้งหมด2คน ดวงตาของหลินหยุนกระพริบทันทีใครกัน เทหนิวบอกว่าคนหนึ่งคือติงเสวียนแห่งเผ่าเต่ามังกร ส่วนอีกคนต้าเต๋าแห่งน้ำต้าเต๋าแห่งทองต้าเต๋าแห่งไม้ต้าเต๋าแห่งซ่อนไม่รู้ตัวตนอย่างชัดเจน หลินหยุนพยักหน้าทั้งสองคนอยู่ด้วยกันเหรอ เทหนิวส่ายหน้าและกล่าวไม่ใช่ต่างคนต่างซ่อนดูทรงแล้วพวกเขาไม่รู้ด้วยซ้ำถึงการมีอยู่ของอีกฝ่ายเพียงแต่ว่าในขณะที่โลกธรรมถูกทำลายพวกเขาน่าจะพบการมีอยู่ของอีกฝ่ายแล้ว หลินหยุนกล่าวก่อนหน้านี้เต้าเฉิงเคยเรียกมาก่อนดูเหมือนว่าเรียกสองคนนี้แหละ เทหนิวกล่าวน่าจะใช่แต่แม้ว่าทั้งสองจะลงมือก็ไม่อาจเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ได้อย่างมากก็วุ่นวายนิดหน่อยก็เท่านั้น หลินหยุนพยักหน้าเห็นได้ชัดว่าทั้งสองคนนี้ไม่รู้ถึงการมีอยู่ของอีกฝ่าย จึงเข้าใจ แม้ว่าตนจะปรากฏตัว ก็ไม่อาจช่วยเต้าเฉิงได้ เทหนิวกล่าวเต้าเฉิงคนนี้ทำไมถึงสามารถมองเห็นความล่มสลายของโลกธรรมและต้องเก็บเป็นความลับด้วย หลินหยุนหัวเราะเย็นชาในเมื่อเขาอยากเก็บมันไว้งั้นก็ให้เขาเก็บไว้เถอะเก็บไว้เผื่อวันที่ฉันทำลายต้าเต๋าแห่งธรรมด้วยมือตัวเอง เมื่อเสียงจบลงหลินหยุนชี้ไปที่ตรงกลางคิ้ว พลังของศพฟ้ากลุ่มหนึ่งก็ปรากฏออกมาจากซากของราชวงศ์ หลินหยุนโบกมืออยู่ที่เหนือนพาตะปูขึ้นสนิมสีดำปีหนึ่งอันปรากฏขึ้นบนมือของเขา บนร่างของเสวียเหอโดนตะปูตอนที่เขาอยู่โลกคุนชาง เมื่อเสวียเหอยังมีชีวิตอยู่มันถูกวางไว้ในจักรวาลและมันเป็นสิ่งที่มีอยู่ที่แข็งแกร่ง แต่หลังจากถูกตะปูตัวนี้ผนึกไว้ความทุกข์ทรมานของจิตญาณไม่อาจอธิบายได้เลย หลินหยุนก็พยายามยื้อเวลาให้เสวียเหอและเพื่อที่จะสามารถให้เขาได้ยืนหยัดไปต่อจึงฝืนตอกตะปูอันหนึ่งลงไป ตะปูอันนี้ไม่ใช่สมบัติที่จะเอามาต่อกรกับศัตรูได้ แต่จิตญาณที่ถูกผนึกจิตวินแม้ว่าหลินหยุนในชาติที่แล้วก็ไม่เห็นอะไรที่น่ากลัวขนาดนี้มาก่อน ในมือของเขามีแสงส่องวิบวับ ขวดชนะทุกข์ก็ปรากฏขึ้น หลินหยุนคว้าจิตวิญญาณของเต้าเฉิงออกมา ตะปูโดนตอกไปที่ตรงกลางคิ้วของจิตวิญญาณของเต้าเฉิงโดยไม่ลังเล ทันใดนั้นความเจ็บปวดที่ไม่สามารถอธิบายได้ทำให้เต้าเฉิงกรีดร้องออกมา แต่นี่ยังไม่ถือว่าจบ พลังเต๋าศพฟ้าที่ห่อหุ้มอยู่กลุ่มหนึ่งในมือของหลินหยุนก็ถูกเขาบังคับให้ไหลเข้าสู่จิตวิญญาณของเต้าเฉิง เสียงกรีดร้องของเต้าเฉิงยิ่งแย่ลงไปอีก เมื่อได้ยินเสียงต่างก็ทำให้ผู้คนกลัวจนตัวสั่นขนลุกขนพอง หลินหยุนมองจิตวิญญาณที่บิดเบี้ยวโดยสมบูรณ์เต้าเฉิงที่เจ็บปวดจนถึงสุดขีดเอ่ยปากพูดด้วยเสียงเย็นชาว่าเต้าเฉิงคุณเป็นคนเลือกทั้งหมดนี้เอง ตั้งแต่นี้ไปคุณจะรับความทรมานตลอดเวลา จนกระทั่งวินาทีที่ฉันทำลายจักรวาลโลกธรรมโดยสมบูรณ์ ไม่ต้องสงสัยว่าฉันทำได้หรือไม่ ยิ่งไม่ต้องร้องขอความเมตตา เพราะว่าฉันไม่สนใจแล้ว พูดจบหลินหยุนโบกมือ และวางมันลงในขวดชนะทุกแยกต่างหากอีกครั้ง โหดร้ายไหม ก็อาจจะใช่ แต่อีกฝ่ายมีส่วนเกี่ยวข้องกับร่องรอยของเย่เยว่า แต่สุดท้ายก็ไม่ยอมบอก งั้นก็ไม่ต้องโทษเขาแล้ว เพื่อเย่เยว่า อย่าพูดว่าเป็นแค่โลกธรรมที่จิบจอย ถึงแม้ว่าเป็นหมื่นจักรวาลแห่งนี้หลินหยุนก็กล้าลงมือฆ่าล้างบาง เมื่อหยิบขวดชนะทุกขึ้นมาหลินหยุนรีตามองไปยังทางเหนือของเหนือนพา ทางด้านนอกนั้นก็คือที่อยู่ของเขตเต่ามังกร หลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งมือของหลินหยุนก็มีแสงวาบขึ้นอีกครั้งกระดองเต่าสีทองเข้มอันหนึ่งปรากฏอยู่ในมือของเขา ไฟจิตปรากฏขึ้นแผดเผากระดองเต่า ไม่นานนักร่างที่คุ้นเคยร่างหนึ่งปรากฏอยู่ท่ามกลางเปลวไฟ เกิดอะไรขึ้นคุยกันแล้วไม่ใช่เหรอว่าอย่าใช้วิธีนี้เพื่อตามหาฉันยกเว้นเสียแต่คุณกำลังจะตาย นี่แค่กี่นาทีเอง ก็จะให้ฉันไปรับศพคุณแล้ว หลินหยุนหัวเราะเห่อๆกล่าวว่าอย่าพูดจาไร้สาระเลยหรือว่าคุณยังคิดอยากจะใช้ชีวิตแบบหลบๆซ่อนๆต่อไปอีกหลายๆปีงั้นสิ ทันใดนั้นร่างนั้นก็กลอกตาด้วยความไม่พอใจพูดอย่างไม่พอใจว่าคุณคิดว่าเพื่อนๆจะเต็มใจไหมไอ้เวรนี้ไม่มีวิธีไม่ใช่เหรอ คุณว่าตอนนี้ผู้บำเพ็ญตนอย่างคุณก็ไม่ต่างอะไรจากมดตัวหนึ่งฉันก็ได้รับบาดเจ็บอย่างหนัก อย่าว่าแต่ฉันบาดเจ็บเลยถ้าฉันไม่บาดเจ็บแล้วจะยังไง ฉันว่าคุณพูดจาดีๆหน่อยได้ไหม ติดต่อฉันมาก็เพื่อมายั่วยุฉันโดยเฉพาะเหรอ มันสมเหตุสมผลไหมที่คุณจะทำให้ฉันโกรธแบบนี้ เมื่อเห็นอีกฝ่ายอารมณ์ของหลินหยุนก็ดีขึ้นเล็กน้อยสูดหายใจเข้าลึกๆและพูดว่ากลับมาเถอะ ครั้งนี้ฉันจะพาคุณไปเขตเต่ามังกร ได้ยินหลินหยุนพูดเช่นนี้อีกฝ่ายตะลึงอ้าปากค้างสีหน้าแทบไม่อยากจะเชื่อและพูดว่าอะไรนะอะไรอะไรคุณบอกว่าคุณจะพาฉันกลับไปที่เขตเต่ามังกรอีกครั้งเหรอคุณไม่ได้บ้าไปแล้วใช่ไหมนานแค่ไหนแล้วที่คุณกลับมายังจักรวาลเราสองคนห่างกันนานแค่ไหนคุณการบำเพ็ญตนของคุณฟื้นฟูสมบูรณ์แล้วเหรอนี่มันเป็นไปได้อย่างไร หลินหยุนกล่าวตอนนี้ยังไม่ฟื้นฟูแต่ว่าใช้เวลาอีกไม่นานแล้วอีกอย่าง ฉันจะต้องแข็งแรงขึ้นกว่าก่อนหน้านี้แน่นอน ถ้าคุณเชื่อใจฉันงั้นตอนนี้ก็กลับมาได้แล้ว พูดจบยังไม่รอให้อีกฝ่ายพูดอะไรเพลิงใหญ่ดับลงกระดองเต่าสีทองนั้นก็ถูกเผาไหม้จนเป็นเถ้าถ่าน หลินหยุนหันไปหาเทหนิว และพูดว่ารอฉันกลับมาตรงนี้ถึงเวลาฉันจะพาคุณไปเอาเย่เว่กลับมาด้วยกัน จักรวาลนี้ยังคงไม่มีใครที่สามารถโกหกต่อหน้าฉันได้ เทหนิวพยักหน้ามองหลินหยุนหายไปจากที่เดิม ในทะเลหมอก หลินหยุนก้าวเท้าเดินไป เพียงลำพัง เขาทิ้งหลีซิงไว้ที่โลกชางฉอง ไม่นานนักหลินหยุนก็เดินผ่านทะเลหมอกเมฆดำเริ่มปรากฏให้เห็นตรงหน้า สิ่งเหล่านี้คือกรรมของจักรวาล ถึงแม้ว่าจะติดมาเล็กน้อยก็จะทำให้เป็นแปดเปื้อน การฝึกตนตั้งแต่นี้ไปก็ก้าวหน้าได้ยากมาก เนื่องจากพลังของกรรมเหล่านี้เป็นปริปักษ์กับพลังเต๋าทั้งหมด หลินหยุนระมัดระวังและไม่กล้าเมินเฉยแม้แต่น้อย ไม่นานนักหลังจากที่เดินผ่านกลุ่มเมฆดำแห่งกรรมตรงหน้าก็ปรากฏให้เห็นแผ่นเมฆสีทอง หลินหยุนยังคงฉลับผ่านไป ไม่รู้ว่าผ่านมานานแค่ไหนแล้ว เมฆสีทองหายไปหลินหยุนก็เข้าไปอยู่ในหมอก ที่นี่ก็คือสุดฟ้าจักรวาล และก็เป็นหมื่นจักรวาลทั้งหมดเป็นสถานที่ลึกลับที่สุด ศูนย์กลางของจักรวาลก็คือสุดล่าทะเล ในเมื่อมีสุดล่าทะเลงั้นก็ย่อมมีสุดฟ้าจักรวาล เพียงแต่มีไม่กี่คนที่รู้จริงๆว่าสุดฟ้าจักรวาลอยู่ที่ไหนกันแน่ ยิ่งไม่มีใครรู้ สุดฟ้าจักรวาลมีการเป็นอยู่อย่างไรกันแน่ แต่หลินหยุนรู้ เนื่องจากเขาในชาติที่แล้วเคยต่อสู้กับเต๋าสวรรค์ เคยตายอย่างอนาถภายใต้เต๋าสวรรค์ ในขณะที่เขาตายเขาสัมผัสได้ถึงชี่ของสุดฟ้าจักรวาล แน่นอนบางทีอาจจะกลับคืนสู่สุดฟ้าจักรวาล สรุปแล้วเป็นแบบไหนเขาเองก็ไม่อาจฟันธงได้ แต่เขาสามารถฟันธงได้เรื่องหนึ่ง นั่นก็คือสุดฟ้าจักรวาลอยู่ใกล้กับระยะห่างของฟ้าและระยะห่างของเต๋ามากที่สุด ครั้งนี้ที่เขามาก็เพื่อต้องการเปิดต้าเต๋าที่อยู่ของระยะห่างของฟ้าระยะห่างของเต๋าที่ใกล้ที่สุดอย่างไร้จำกัด ช่อง Tam Jai To Day บทที่ 1894 เปิดต้าเต๋าอย่างไร้จำกัด สถานการณ์เช่นตอนนี้หลินหยุนอดไม่ได้ที่จะพัฒนาการฝึกฝนของเขาไปช้าๆทีละขั้น แม้ว่าจะช้าสำหรับเขาสำหรับคนอื่นแล้วต่างก็เป็นความเร็วที่น่าเหลือเชื่อ เขาจะทำให้ดีที่สุดเพื่อเปิดต้าเต๋า เปิดต้าเต๋าให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อที่จะยกระดับร่างกายให้สามารถทนทานกับพลังต้าเต๋าได้มากขึ้นเขาถึงขั้นพาแก้วรวมสารแห่งโลกชางฉองไปส่วนหนึ่ง แม้ว่าโลกชางฉองไม่ใช่โลกที่แท้จริงก็ตาม หลินหยุนในชาติที่แล้ว อย่ามองว่ายืนอยู่ในจุดที่สูงที่สุดของชนเผ่าจักรวาลแต่เมื่อเทียบกับการมีอยู่ที่น่าสะพรึงกลัวที่สามารถเปิดต้าเต๋าของช่วงบรรพกาลแตกต่างกันตรงไหนยังคงค่อนข้างชัดเจน แตกต่างกันอย่างมาก แต่ว่าเขาเคยได้รับแก้วรวมสารชิ้นหนึ่ง นั่นก็คือหลังจากที่โลกได้เปิดออกอย่างแท้จริงด้วยตัวของโลกเมื่อผ่านการโคจรไปและความสมบูรณ์นับไม่ถ้วนสมบัติค่อยๆเกิดขึ้น แม้ว่าในตอนนี้ในหมื่นโลกในวันนี้โลกใบเล็กของแก้วรวมสารถือกำเนิดขึ้นและมีไม่มากอย่างแน่นอน หลินหยุนในชาติที่แล้วได้รับแก้วรวมสารครึ่งชิ้นด้วยความบังเอิญ นั่นคือขณะที่โลกเล็กๆแตกสลาย ตอนแรกที่ได้รับมันหลินหยุนก็รู้สึกถึงความเหลือเชื่อ เนื่องจากสำหรับโลกเล็กๆที่แตกสลายเป็นไปไม่ได้เลยที่จะมีสิ่งของอย่างแก้วรวมสารกำเนิดขึ้น ต่อมาขณะที่เปิดโลกชางฉอง หลินหยุนก็นำแก้วรวมสารชิ้นเล็กนั่นมาผสมผสานเข้ากับโลกชางฉอง และสร้างโลกชางฉองแม้ว่าไม่ใช่โลกหนึ่งก็ตาม แต่มีความแตกต่างจากโลกไม่มากนัก แก้วรวมสารเป็นสิ่งของที่สร้างโดยธรรมชาติ ที่ดูดซับส่วนที่เป็นแก่นสำคัญของฟ้าดิน ซึ่งสอดคล้องกับเต๋า เสริมความแกร่งให้ร่างกายด้วยแก้วรวมสารแม้ว่าไม่ถึงขั้นที่จะสามารถให้ร่างกายของหลินหยุนกลายเป็นร่างเต๋าแต่ก็จะไปถึงขั้นที่ไม่อาจจินตนาการได้อย่างแน่นอน หลังจากที่ไม่รู้ว่าบินไปข้างหน้านานแค่ไหนหน้าผาความว่างเปล่าปรากฏขึ้นต่อหน้าเขา ทำไมถึงเรียกว่าหน้าผาความว่างเปล่า เพราะหน้าผาที่ปรากฏตรงหน้านี้ด้านหลังหน้าผานี้ก็จะเป็นพื้นที่ว่างเปล่าที่ไม่รู้จบมองไม่เห็นอะไรทั้งสิ้นทั้งแผ่นดินว่างเปล่าไม่เพียงเท่านี้บนหน้าผายังมีน้ำตกแห่งหนึ่ง น้ำตกแห่งนี้ไม่รู้เลยว่ามีความกว้างใหญ่ไพศาลแค่ไหน เพียงชำเลืองมองน้ำก็พุ่งขึ้นเป็นหมื่นลี้แล้วก็พุ่งลงมาเสียงอึกทึกราวกับกองทหารที่ฮึกเหิม มองดูอีกทีก็เหมือนว่าจะผ่อนคลายและสงบ สีของน้ำตกเปลี่ยนไปอย่างไม่มีกฎเกณฑ์ ลึกลับ คนที่แตกต่างกันมองน้ำตกแห่งนี้ก็จะเห็นไม่เหมือนกันเห็นสีที่ต่างกัน คนคนเดียวกันมีอารมณ์ที่ต่างกันก็จะเห็นมันในวิธีที่แตกต่างไปจากเดิมรวมถึงสีที่แตกต่างด้วย และในเวลานี้ในสายตาของหลินหยุน น้ำตกแห่งนี้ตอนนี้มีสี่ สี อย่างที่รู้กันหลินหยุนในชาติที่แล้วได้ตายอยู่ภายใต้เทวโลกเห็นน้ำตกแห่งนี้มี23 สี เนื่องจากการที่ได้เห็นน้ำตกแห่งนี้ในชาติที่แล้วก็เป็นเพียงเหตุการณ์ชั่วครู่เท่านั้น หลินหยุนถึงขั้นไม่กล้าแน่ใจว่าเป็นของจริงหรือปลอม อีกอย่างไม่มีเวลาเข้าไปดูน้ำตกแห่งนี้ใกล้ๆอย่างระมัดระวัง เขาไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่า23สีนั้นมันแทนความหมายอะไรกันแน่ แต่ว่าตอนนี้ด้วยการเปรียบเทียบทั้งสอง หลินหยุนเข้าใจในทันที สีของน้ำตกแห่งนี้น่าจะเป็นตัวแทนว่าตนเองได้เปิดต้าเต๋าไปกี่สายแล้ว เพียงแค่เห็นได้ชัดว่าเป็นน้ำตกที่ไหลมาจากความว่างเปล่า ทำไมถึงเกี่ยวข้องกับการเปิดต้าเต๋า อีกอย่างเขาเปิดต้าเต๋าสี่สายก็สามารถมองเห็นสี่สีในน้ำตกแห่งนี้ด้วย เขาในชาติที่แล้วเปิดต้าเต๋าไป23สายจึงมองเห็น23สี แล้วนี่หมายถึงอะไรได้อีก หรือว่าเมื่อเปิดจักรวาลเสร็จแล้วก็สามารถมองเห็นสีทั้งหมดของต้าเต๋าได้งั้นสิ ทำไมน้ำตกแห่งนี้มหัศจรรย์เช่นนี้ ถ้างั้นน้ำตกแห่งนี้มีความสัมพันธ์กับต้าเต๋าของจักรวาลอย่างไร หลินหยุนคิดไม่ออกสักทีและในนี้มีอะไรที่เชื่อมต่อกันอย่างแน่นอน หลังจากที่มองดูอยู่นาน เขาก็หยุดคิดไปอย่างง่ายดาย เนื่องจากว่าตอนนี้เขาไม่มีเวลาสักเท่าไหร่ เขาต้องรีบเปิดต้าเต๋า ขั้นแรกต้าเต๋าที่เขาบรรลุในชาติที่แล้วต่างก็เปิดออกทั้งหมด จากนั้นค่อยพูดถึงเรื่องอื่น ในวันนี้พลังวิเศษได้สิ้นสุดลงแล้ว ถึงขั้นที่สามารถทำให้จิตวิญญาณต้าเต๋าแห่งธรรมอย่างเต้าเฉิงเก็บความลับแทนพวกเขาไว้ หลินหยุนมองว่านี่เป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อมาก บางทีเบื้องหลังนี้ยังมีอะไรที่เขาไม่รู้อยู่ก็ได้ เต้าเฉิงคือผู้เต๋า อย่าไปดูการบำเพ็ญตนของเขาก็แค่เจ้าแห่งเต๋าเท่านั้น แต่เขาสามารถกล่าวได้ว่าเป็นการปรากฏให้เห็นถึงต้าเต๋าแห่งธรรมในจักรวาล เขาไม่ใช่ต้าเต๋าแห่งธรรม แต่ต้าเต๋าแห่งธรรมคือเขา การดำรงอยู่ที่พิเศษเช่นนี้ตามหลักแล้วไม่มีทางที่จะถูกพลังวิเศษสามารถควบคุมได้ เขาต้องตายอย่างแน่นอน แน่นอนว่าเขาก็ยังมีความสามารถในการเอาตัวรอด แต่ว่าว่ากันว่าเรื่องของเย่เยว่ามันก็หลายพันปีมาแล้ว ถ้าหากเขาไม่ต้องการเห็นฉากแบบวันนี้จริงๆเขาน่าจะออกไปจากโลกธรรมไปตั้งนานแล้วถึงจะถูก แต่เขาไม่ทำ นี่ก็ยิ่งทำให้หลินหยุนรู้สึกเหลือเชื่อ มันทำให้หลินหยุนรู้สึกว่ามือมืดที่อยู่เบื้องหลังนั่น ไม่ได้ธรรมดาเหมือนสุดยอดฝีมือหนึ่งหรือสองคนหรอก อีกอย่างในเวลานี้กลุ่มโจรดวงดาวได้แตกแยกออกไปแล้ว เดิมทีเขาไม่ได้เชื่อมโยงการแตกแยกของกลุ่มโจรดวงดาวกับการหายตัวไปของเย่เยว่าเลยถึงขั้นที่ว่าเดิมทีไม่มีความคิดเกี่ยวกับเรื่องนั้นเลย แต่ว่าตั้งแต่การปรากฏตัวขึ้นของภูติ๋วตนนี้ของเต้าเฉิงจนไปถึงการเลือกที่คาดไม่ถึงของเขารวมถึงร่องรอยของมือมืดที่อยู่เบื้องหลังนั่นหลินหยุนก็อดคิดมากไม่ได้เลย ชีเย่เคยบอกข่าวคราวเกี่ยวเย่เว่ซึ่งได้รับมาเมื่อเกือบ2 ปีก่อน และในตอนนั้นหลินหยุนยังไม่ได้เดินออกมาจากซากของราชวงศ์ และในเวลานี้ก็เป็นช่วงที่กลุ่มโจรดวงดาวเริ่มแตกแยก ครั้นแล้วการแตกแยกของกลุ่มโจรดวงดาวมีส่วนเกี่ยวข้องกับข่าวคราวนี้จริงๆหรือเปล่า หลินหยุนครุ่นคิดแล้วรู้สึกหวาดกลัวเล็กน้อย ดังนั้นเขาต้องยกระดับการบำเพ็ญตนของเขาโดยเร็วที่สุด หลินหยุนยืนอยู่ตรงความว่างเปล่ามองดูน้ำตกสีสีรู้สึกได้จริงๆว่าพลังสั่นสะเทือนต้าเต๋าชัดเจนมากๆราวกับว่าหมื่นเต๋าอยู่ข้างตัวเขายังไงอย่างนั้น เปิดต้าเต๋าแห่งห้าธาตุก่อน ด้วยต้าเต๋าแห่งห้าธาตุ เกี่ยวข้องกับต้าเต่าที่ฉันบรรลุในชาติที่แล้ว ครั้งนี้ถ้าฉันสามารถนำทักษะที่บรรลุเมื่อชาติที่แล้วเปิดต้าเต่าให้สำเร็จให้ได้มากที่สุด แม้ว่าพลังต่อสู้ของฉันจะไม่ดีเท่าชาติที่แล้วก็ตาม ยังไงแล้วก็น่าจะสามารถไปต่อกรกับพวกนั้นได้อยู่ดี ในใจของหลินหยุนรู้สึกอยู่ตลอดว่าเรื่องพวกนี้ล้วนแล้วเป็นการชักใยอยู่เบื้องหลังของคนพวกนั้น โดยเฉพาะที่โลกธรรมครั้งนี้เทหนิวมองเห็นติงเสวียนเต่ามังกรที่เหลืออยู่มันยิ่งทำให้เขามั่นใจในการคาดเดาของตัวเอง หายใจเข้าลึกๆหลินหยุนนั่งขัดสมาธิอยู่ในความว่างเปล่า กฎเกณฑ์สีทองพุ่งออกมาจากกลางคิ้วของเขาและทันใดนั้นกฎเกณฑ์สีทองนี้กลายเป็นกระบี่ทองคำเล็กๆหนึ่งด้ามจากนั้นก็พุ่งทะยานสู่ความว่างเปล่า นี่ไม่ใช่ความว่างเปล่าที่แท้จริง นี่คือขณะที่พลังแห่งกฎเกณฑ์ซึ่งทรงพลังจนถึงขีดสุดถึงจะมีความสามารถพอที่จะเปิดพื้นที่ได้ นั่นน่าจะเป็นพื้นที่ที่อยู่ของต้าเต๋าของจักรวาล หลินหยุนเคยเข้าไปในนั้นเคยเห็นแม่น้ำสายใหญ่ที่ไหลอยู่ตลอดเวลา แต่ไม่นานนักเขาก็ถูกพลังของแม่น้ำใหญ่ทำให้สูญสิ้นไป หลังจากที่กระบี่สีทองคำได้ทะลวงผ่านช่องว่างนั้นก็เข้าไปข้างในทันที นำพาพลังจิตญาณของหลินหยุนบินไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่องท่ามกลางหมอกสีเทา ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ